ต้นไม้ที่ตัดลงนะคะ ลูกนกทั้งสองตัวอาศัยอยู่ตรงนี้ค่ะ พอดีเราตัดต้นไม้นะคะ แล้วทีนี้นกอ่ะ ก็เลยตกออกมาจากตรงนี้ค่ะ จะพามาดูนก แต่แม่เขาก็มาหาอยู่นะคะ แม่เขาก็มาหา เราย้ายมาตรงนี้แล้วแม่เขาก็มาหา ก็เอาอาหารให้ทานอยู่ค่ะ ก็จะบินได้แล้วนะคะ นอนหลับ ฮัลโหล ฮัลโหล กำลังนอนหลับนะคะ
Then not play with them birds too much, eh?
Okay, put back on the nest.
I will see.
นกสองตัวนี้โชคดีมากเลยนะคะ หลังจากเราตัดต้นไม้ ลง แล้วเราก็เอานกมาไว้ตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกับ ที่ตัดต้นไม้แล้วแม่เขาก็สามารถให้อาหารได้ค่ะ